ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการฆ่าสัตว์และเบียดเบียนสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการพูดเท็จพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าของดเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโลโหมิปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนีโคโหมิมีความสุขกายสุขใจ สุขีอัตตานังปริหะลามิ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวลีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ